ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้มาพบกันที่นี่นะครับ ในเช้าวันนี้เราก็จะมีโอกาสได้ศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่ หนึ่งถึงหก นะครับ เป็นพระธรรมที่อ่านเมื่อใดก็ชื่นใจครับในพระธรรมบทนี้นะครับ ให้เราอ่านพร้อมกันนะครับ สาม สี่ พระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ ทรงฟื้นจิตวิญญาณของข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรม เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ แม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์ คทาและคทาปกรณ์ของพระองค์เล้าโลมข้าพระองค์ พระองค์ทรงเตรียมสำรับให้ข้าพระองค์ ต่อหน้าต่อตาศัตรูของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเจิมศีรษะของข้าพระองค์ด้วยน้ำมัน ขันน้ำของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่ แน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไป ตลอดวันคืนชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าสืบไปเป็นนิจ อาเมนนะครับ ก็ให้เรามีโอกาสได้ใคร่ครวญในพระวจนะตอนนี้นะครับ ใครที่ได้เรมา ใครที่ได้ถ้อยคำแล้วก็ข้อคิดนะครับ ในเช้าวันนี้ก็ให้เรามีโอกาสได้มาแบ่งปันนะครับ พระเจ้านะครับ ผมก็มีโอกาสได้แบ่งปันพี่น้องนะครับ ส่วนตัวก็ได้ ได้ในถ้อยคำของพระเจ้าก็คือว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูเรา คำว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูก็คือว่าพระเจ้าทรงดูแลคนของพระเจ้า ก็หมายความว่าเมื่อเราเชื่อพระเจ้า เราเดินติดตามพระเจ้า แล้วก็เราถือรักษาอย่างที่น้องแพรว่าเรารักษาพระสัญญาของพระเจ้าหรือหลักการของพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าจะเป็นผู้ที่เลี้ยงดู ก็คือดูแลนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงก็ได้ แต่พระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าด้วย <laughs> ก็ดูขัดแย้งใช่ไหมนะครับ การที่พระเจ้าจะดูแลใครก็คือว่าคนนั้นก็คือว่าต้องยอมให้พระเจ้าเข้าไป เข้าไปดูแลชีวิตของเขา วันนี้เริ่มต้นอย่างแรกในเช้าวันนี้ก็เราก็จะต้องเริ่มต้นจากการที่เรายอมให้พระเจ้าเข้ามาดูแลชีวิตของเรานะครับ สิ่งที่ผมได้สามข้อก็คือว่าข้อที่หนึ่งก็คือว่าเมื่อพระเจ้าดูแลคนของพระเจ้าแล้วเนี่ย ข้อแรกแล้วเนี่ยหนึ่งเลยคุณจะไม่ขัดสน ในข้อที่หนึ่งบอกว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงดูข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสนคำว่าคำว่าไม่ขัดสน อาจจะเป็น คุณมีจนไม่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 ขาด หรือ คุณอาจจะไม่มีแต่คุณไม่อดคำว่าไม่ขัดสนคุณต้องตีความก่อนนะไม่ขัดสนก็คือว่า ไม่ลำบากอ่ะคือมีสามารถที่จะมีกินมีใช้นะพระเจ้าดูแลเราในในในการ ดำเนินชีวิตในค่าใช้จ่ายของเรานะครับค่าบ้านค่ารถค่าอะไรกัน เป็นคนมีค่านะ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระเจ้าดูแลอย่างดีดูแลอย่างดีในที่นี้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เรารู้ว่าพระเจ้าดูแลนะครับสิ่งหนึ่งที่ดาวิดเขียนออกมาเนี่ย เพราะว่าดาวิดรู้ว่าพระเจ้าดูแลเขาอย่างไง เราดูได้จากอะไรครับเราดูได้จากการที่เขาดูแลแกะของเขา ดาวิดดูแลแกะดีมาก และดาวิดกล้าเขียนออกมาเลยว่า พระเจ้าเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะเห็นไหม เพราะฉะนั้นหมายความว่าดาวิดรู้ว่าพระเจ้าเลี้ยงดูเขาอย่างไงพอรู้ว่าพระเจ้าดูแลเขาอย่างไงนะครับเขาดูแลแกะ แบบนั้นเลย ครับ แกะหายไปหนึ่งตัว เอาแกะข้อไปตามหาครับ ไปตามหา กำลังจะถูกสิงโตกินฉีกปากสิงโตครับ นี่คือดาวิด รู้ว่าพระเจ้าเลี้ยงดูเขาอย่างดีที่สุดแล้วก็พระเจ้าแม้ว่า เขานั้นจะเจอความยากลำบากแต่พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งนี่คือหัวใจของเขาที่เขารู้จากพระเจ้านั้นชีวิตของเราก็เหมือนกันนะครับว่าสิ่งที่สำคัญก็คือการที่เรารู้ว่าพระเจ้าเลี้ยงดูเราไม่ใช่เพียงแค่รู้เป็นความรู้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญนั้นคือการที่เรารู้เป็นชีวิตก็หมายความว่า พระเจ้าเลี้ยงดูเราดูแลเราเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าพระเจ้าจะต้องเลี้ยงดูแต่เพราะว่าพระเจ้ารักเราอย่างไม่มีเงื่อนไขนะครับแล้วก็ไม่ใช่เพราะว่าเรานั้นดีแล้วหรือสมควรแล้วพระเจ้าต้องดูแลเราเราเป็นคนที่ดีพระเจ้าก็ต้องดูแลเราถวายเยอะพระเจ้าก็ต้องดูแลใช่ไหม ไม่ใช่นะครับอันนั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญก็เพราะว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราเป็นคนของพระเจ้า นะพระเจ้าอยู่กับเราและพระเจ้าก็จะดูแลเราไม่เพียงแค่ตัวเราแต่ไปถึงครอบครัวของเรานะครับอย่างแรกก็คือว่า คุณจะไม่ขัดสน นะครับ สองก็คือว่า เมื่อพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเราดูแลเรานะครับเราเนี่ยจะไม่มีความกังวล ก็คือจะไม่กังวลข้อที่สอง สามนะครับบอกว่าพระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ พระองค์ทรงฟื้นจิตวิญญาณของข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรม เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ เห็นไหมครับว่าไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่เจอความขัดสน ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่เจอความกังวล แต่ว่าพระเจ้า จะนำเราไปพักสงบใช่ไหมเรามาหาพระเจ้าเรารู้ว่า เราเผชิญบางอย่างบนโลกนี้ ยากลำบากมากเลยนะครับ อยากจะปี๊ดใช่ไหมอยากจะ สักหน่อยนะครับ แต่ว่าพระเจ้านำเรากลับมา ให้อยู่ใน ทางของพระเจ้า ให้พักสงบอยู่ในพระเจ้า ให้อยู่ในริมน้ำแดนสงบนะครับ เดือนที่ผ่านมาเป็นเดือนที่ผม เป็นวันเกิดของผมนะครับ แต่ว่า หลายคนอาจจะมา Happy Birthday นะครับ ชื่นชมยินดี แต่ผมเจอเหตุการณ์ <laughs> หลายอย่างมากเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เงินเดือนเนี่ยถูกปรับลง เงินเดือนถูกปรับลงนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าสถานการณ์ของ บริษัทเนี่ย ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เจ้านายก็โทรมาขอปรับลงครับ ตัวเลขเนี่ยหายไปประมาณเกือบหมื่น <laughs> แต่ว่าเราขอบคุณพระเจ้านะครับเงินเดือนลดลงแต่ว่างานเพิ่มขึ้น มีแต่คนโทรมาให้เราไปทำงานให้ นะครับ ก็หมายความว่ารายได้ไม่ลดลงนะครับ รายได้จะเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ สองก็คือนะครับ เมื่อวานนะครับ เอ่อ ขับไปนะครับ รถเพลาขาด <laughs> ตอนแรกนึกว่าเกียร์พังนะครับ รถเพลาขาดกำลังจะไปส่งน้องที่ ชลบุรีนะครับ รถเพลาขาด ก็วุ่นวายมากนะครับ คือเราเนี่ยก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็รู้ว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงต่อ จะติดต่อใครนะครับ ตำรวจก็มากันแบบ สองสามคันรถนะครับ คือมาว่า เฮ้ยน้องเกิดอะไรขึ้นนะครับ รถผมเกียร์มันใช้ไม่ได้พี่ มันพัง ก็แบบไม่ได้อยู่ตรงนี้มันอันตรายมากเลย ก็มากันนะครับ คันแรกมา คันที่สองมานะครับ คันที่สามกู้ภัยมาอีกครับ มาอีกคันนึงนะครับ บอกผมไม่ได้ชนพี่ ผมไม่ได้ชน แล้วคือท้ายรถเรามันโดนชนมาก่อนครับ ผมไม่มีใครชนพี่ สรุปใครชน สรุปใครชน ใครผิด ผมไม่ได้ชนเลยครับพี่ คือตัวเราเองเนี่ยไม่ได้วุ่นวายหรอกนะครับ แต่ว่าคือคนรอบข้างเนี่ยมานะครับ ทำให้เรารู้สึกว่าเริ่มไม่สงบแล้วนะครับ น้องจะเอายังไงนะ น้องจะจะลากเลยไหม จะยกเลยไหม จะต้องออกจากตรงนี้นะครับ เราก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่า ผมจะเริ่มยังไงดี ผมก็ไม่รู้จักใครเลย จะให้รถมายกหรือจะไปอู่ก็ไม่รู้จักอู่อีก หรือว่าไม่รู้จะให้ใครซ่อมนะครับ ก็เลย แชทเนี่ยไปบอกน้องๆก่อนผู้ชายก่อน เพราะว่าอาจจะต้องมาช่วยกันเข็นเนี่ยมาแอบข้างทาง ปรากฏว่าเข็นไม่ได้ เพราะว่าเกียร์มันติด นะครับ เข็นไม่ได้อีก ก็เลยโทรหาเจ้านายผมนะครับ ว่าพี่อยู่แถวนี้ไหมครับ พี่รู้จักอู่ไหมเพราะรถผมมีปัญหาพี่บอกเฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปหานะครับแกก็มาหาแล้วก็ช่วยดิวร้านดิวอู่ให้นะครับแล้วก็มีพี่อีกคนหนึ่งครับ ที่รู้จักกันเป็นคริสเตียนเหมือนกัน ก็ขับรถมาแล้วก็มาจอดเราก็ไม่รู้ว่าเป็นแกนะครับเราก็ยืนอยู่แล้วแกก็ลงมาเมธรถเป็นอะไร <laughs> ก็งงว่าพี่พี่ไปไหนมาอ๋อพี่มาแถวนี้แต่ว่าพี่จำทะเบียนได้ <laughs> บอกพี่จำทะเบียนได้เหรอครับพี่จำสีรถไม่ได้เหรอเออสีรถพี่ก็คุ้นๆแต่พี่จำทะเบียนได้ <laughs> เออก็ขอบคุณพระเจ้าปรากฏว่าพี่คนนี้นะครับ คือจัดการให้ผมหมดเลย มาตั้งแต่แบบไปคุยตำรวจเลยพี่แล้วนี้เรายังไงเราจะเข้ามานะครับจัดการให้หมดเลยนะครับแล้วก็เสร็จปุ๊บรถมาถึงนะครับ แล้วก็ต่อรองราคาให้ด้วย <laughs> รถยกมาถึงพี่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เท่านี้ขอเท่านี้เลยเดี๋ยวคุยเขาแก่เลยโอเคพี่เอาเบอร์มา เราก็งงว่าโอ้โหขอบคุณพระเจ้ามากพี่คนนี้มาจัดการให้หมดเลยไม่ต้องทำอะไรผมยืนฟังอย่างเดียวครับเหมือนรถแกเลย <laughs> เสร็จปุ๊บแกก็บอกไอ้แม่ให้น้องกลับเลยกลับกลับเลยเดี๋ยวพี่ไปส่งพี่ พี่ดูแลเองนะก็เอารถมาถึงที่อู่นะครับแล้วก็แกก็ขับไปส่งผมที่ห้องและแกก็ขับกลับบ้าน นะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับว่า เมื่อเรามีความกังวลเนี่ย บางครั้งเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าจะไม่ได้ให้เราเจอกับความไม่กังวลนะแต่ว่าในยามที่เราเผชิญกับสถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์เนี่ยพระเจ้าก็จะส่งผู้ที่มาช่วยเรา <laughs> ส่งผู้ที่มาดูแลเราอ่ะโดยที่เฮ้ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลยนะแต่ว่าเขาดูแลเราเปรียบเสมือนว่า เราคือคนหนึ่งในครอบครัวของเขานี่ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับว่าพระเจ้าจะนำเราเนี่ย ไปอยู่ในริมน้ำแดนสงบหรือพระเจ้าจะนำความสงบนั่นแหละมาในชีวิตของเราด้วยนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็ประการสุดท้าย ก็คือว่า เมื่อพระเจ้านั้นทรงอยู่กับเรานะครับเราจะไม่กลัว นะครับใครบ้างที่กลัวอนาคต <laughs> ผมกลัวนะครับผมเป็นคนที่กลัวอนาคตมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่สิ่งสำคัญนะครับก็คือว่า ในข้อที่สี่ถึงข้อที่หกนะครับบอกว่าแม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์คทาและธารพระกรของพระองค์เล้าโลมข้าพระองค์ พระองค์ทรงเตรียมสำรับให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาศัตรู พระองค์ทรงเจิมศีรษะของข้าพระองค์ด้วยน้ำมันขันของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่ แน่ทีเดียวความดีและความเมตตาจะติดตามข้าพเจ้าไปตลอดวันคืนและชีวิตของข้าพระองค์เห็นไหมครับว่าดาวิดกำลังบอกว่าแม้ว่าเขานั้นเดินในความทุกข์ยากเดินในความกลัวนะครับแต่ว่าเขานั้น ไม่กลัวเพราะว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเขา ไม่ใช่ว่าเราไม่กลัวเพราะว่า เราเก่งนะครับ หรือว่าเรานั้นดีแล้วนะ แต่ว่าที่เราไม่กลัวเนี่ย เพราะว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเรา นะครับ เหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าผมได้ใคร่ครวญชีวิตผมในปีนี้อีก อีกแบบนึงนะ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะ หลุดไปแล้วอ่ะ น่าจะ เราจะทำยังไงกับชีวิต เราจะทำอะไรกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ว่าเมื่อวานผมนิ่งมากเลยอ่ะ รู้สึกว่า ไม่เป็นไร <laughs> เอาได้ครับ <laughs> ไม่เป็นไร รู้สึกว่าเออมัน มันเป็นอีก อีก อีก step หนึ่ง อีก phase หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเรา เราไม่ได้กลัวหรือว่ากังวลขนาดนั้น แต่ว่าเราวางใจ พระเจ้า ไม่ว่าจะเหตุการณ์อะไรก็เกิดขึ้น แล้วก็รู้ว่าพระเจ้าควบคุมอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราต้องมั่นใจว่าพระเจ้านั้นสถิตอยู่กับเราครับ สองก็คือว่าพระเจ้าจะสู้แทนเรา ครับ สิ่งที่สำคัญนะคุณไม่ต้องไป ตอบสนองไม่ดี คุณไม่ต้องไปจัดการนะครับ เพราะว่า พระเจ้าจะเป็นผู้นั้นที่ จัดการเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาไม่น่ารัก เขาไม่ดีกับเรานะครับ อธิษฐานเผื่อเขานะครับ ถ้าเกิดเขาเอ่อไม่ เขาเรียกว่าไม่ได้ซื่อสัตย์กับเรานะครับ หรือว่าเอาเปรียบเรานะครับ เราก็ต้องแสดงจุดยืนของเรา หรือว่าเขานั้นเอ่อให้เราต้องไปร่วมกับสิ่งที่อาจจะไม่ถูกต้องตามหลักการของพระเจ้า เราก็ต้องแสดงจุดยืนของเรานะครับ แต่ที่เหลือคุณไม่ต้องทำอะไรนะ เดี๋ยวพระเจ้าจะจัดการเองนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าต้องจัดการชีวิตของเราก่อนนะครับ ดาวิดบอกว่า พระองค์ทรงเตรียมสำรับให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาศัตรู โอ้โห เวลาที่คุณเครียดเนี่ย คุณเจอความทุกข์ยากเนี่ย คุณกินข้าวได้ไหม กินไม่ได้นะครับ ตอนที่แบบเจอกับ เรื่องที่แบบหนักกินไม่ได้นะครับ แต่ว่าในพระธรรมตอนนี้กำลังบอกว่าแม้ว่าสถานการณ์ที่ยากที่สุดอะพระเจ้าเตรียมสำรับให้กับคุณ ให้คุณแบบมีชีวิตที่มีเสรีภาพเหมือนเดิม กินได้กินอิ่มนอนหลับอะครับ นี่คือแบบนี้เลยนะครับ ดาวิดนี่โอ้โห ทหารเนี่ยล้อมค่ายหมดเลยนะครับ จะตายอยู่แล้วนะครับ มาอธิษฐานกับพระเจ้า พระเจ้าจะเตรียมสำรับ <laughs> ต่อหน้าต่อตาศัตรูของข้าพระองค์นะครับ มีไหม เรากำลังจะถูกฆ่าอยู่แล้ว พระเจ้าทรงเตรียมสำรับ <laughs> ให้กับเราต่อหน้าต่อตาศัตรูนะครับ ดาวิดนี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็ความดีแล้วก็ความรักของพระเจ้าเนี่ยจะติดตามคนของพระเจ้าตลอดไป นะอันนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะครับ ความดี ความรักความชอบธรรมของพระเจ้าเนี่ย จะปกป้องชีวิตของคุณ นะครับ จะไม่สามารถทำอะไรคุณได้ นะครับ เมื่อคืนผมว่าจะจะถูกเอาเปรียบแล้ว พี่ที่มาถึงเนี่ยก็บอกว่าเมียรู้ไหมถ้าตำรวจเรียก รถยกให้เนี่ย ก็คือ สองสาม เท่านะ ราคา แต่ว่า ผมก็ขอบคุณพระเจ้านะครับได้กู้ภัยที่ดี กู้ภัยเนี่ยก็มาดูอาการรถให้แล้วก็บอกว่าพี่รถพี่อ่ะไม่ได้เกียร์พังนะถ้าเกียร์พังนี่พี่โดนเป็นหมื่นนะ หลายหมื่นแต่ว่ารถพี่แค่เพลาพังนะแค่เพลาเพลามัน เพลามัน ขาดเพราะนั้นเนี่ยไม่กี่พัน แล้วก็อย่าอย่าบอกอู่ว่าเกียร์พัง <laughs> ให้บอกอู่ว่าเพลาขาดว่าเรารู้อาการ ไม่งั้นพี่จะโดน แล้วก็สองก็คือพี่ที่มา หาเราเนี่ยก็บอกว่าพี่อ่ะเพิ่งโดนรถชนไปเพิ่งชน แล้วก็พี่ชนเนี่ยสามคัน แบบนี้แหละเมธตำรวจเนี่ยมาหาพี่เลยก็คือเอารถลากมาเนี่ยลากได้ทีละคันใช่ไหมสามคันเนี่ยคันละสามพัน ปรากฏว่าแกโดนแกโดนไปเยอะแกก็เลยไม่ยอม <laughs> มามาเป็นปากเป็นเสียงให้เราไม่ได้พี่ราคามันเท่านี้เองเนี่ยหรือพี่จะให้ผมติดต่อเองเนี่ยเขาก็ยอมนะครับก็ได้แบบราคา พระเจ้าดูแลดีมากนะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับว่าวันนี้สิ่งที่สำคัญไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่เจอกับความขัดสนไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่เจอกับความกังวลแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่เจอกับความกลัวนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญนั่นคือพระเจ้าที่สถิตที่อยู่ในชีวิตของเรานั่นแหละที่จะนำเราก้าวผ่านและเอาชนะสิ่งนั้นได้เห็นไหมครับในเช้านี้จะมีโอกาสได้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะครับว่าถ้าวันนี้มีเรื่องไหนที่เรารู้สึกว่าเรากังวล มีเรื่องไหนที่เรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่ชอบมีเรื่องไหนที่เรารู้สึกว่า เรากลัวนะครับอธิษฐานกับพระเจ้าเพราะว่าวันนี้พระเจ้าอยู่กับคนของพระองค์และเราคือคนของพระเจ้าให้เราประกาศตัวเลยว่าวันนี้เราคือลูกของพระเจ้าเราคือคนของพระเจ้านะครับอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะครับพระเจ้าเราอธิษฐานกับพระเจ้าขอพระวิญญาณของพระองค์นั้นเร้าใจในหัวใจของเรา พระเจ้าข้านะขอเป่าประกาศว่าในเช้าวันนี้เราคือคนของพระเจ้าแม้ว่าสถานการณ์รอบข้างอาจจะไม่ได้เป็นไปตามใจเราแต่ว่า พระเจ้าเรารู้ว่าพระองค์นั้นจะนำชีวิตของเราไปตามน้ำพระทัยของพระองค์พระเจ้าข้าลูกขอใช้ชีวิตของลูกตามน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่าให้เป็นไปตามใจของเราอย่าให้เป็นไปตามเหตุการณ์สถานการณ์รอบข้างแต่ว่าให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าขอพระวิญญาณของพระเจ้าเคลื่อนไหวและสถิตอยู่ท่ามกลางเราเจิมเราและเสริมกำลังเราในเช้าวันนี้ในทุกๆวันในขวบปีนี้ให้เราเติบโตขึ้นให้เราตอบสนองต่อสถานการณ์อย่างถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้าและขอพระองค์นั้นทรงดูแลเราและครอบครัวของเราให้เกิดผลอย่างดีที่สุดให้ครบบริบูรณ์ทุกด้านพระเจ้าข้าเหมือนที่ดาวิดนั้นได้รู้ว่าพระเจ้านั้นได้เลี้ยงดูเขาเหมือนที่พระองค์นั้นเลี้ยงดูแกะและพระเจ้าจะให้เขาพักสงบและพระเจ้าจะ ให้สำรับเขาต่อหน้าต่อตาศัตรูพระเจ้าข้าเราขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะครับ